กราบนมัสการนะครับ
เจ้าก่อน
ครับท่านพระครูครับปลัดเสือเนี่ย ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงมันถึงอยู่ๆปั๊บพระครูมาถึงมาบอกผมว่าก้องล่า เอาปลัดเสือไปให้ พี่น้องประชาชนนะสานุศิษย์ได้เช่าบูชากันหน่อย ตอนนั้นมันเป็นยังไงที่มาที่ไปของปลัดเสือและตะกรุด
หลวงพ่อเสือดำท่านเป็นนัก เมตตาแล้วก็ช่วยเหลือสงเคราะห์
อือฮึ ครับ
ช่วยเหลือประชาชน
ครับ
ท่านก็มีอาคม
อือฮึเป็นวิชาอาคม
ท่านก็มีเป็นวิชาอาคมแล้วก็ท่านเรียนมาอาจารย์ดังๆทั้งนั้นเลยจากอาจารย์หลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า
อืม
แถวจังหวัดนครปฐมหลายวัดที่มีชื่อเสียง
ครับอือฮึ
ท่านก็มีความสนใจในเรื่องนี้มากเลยเรื่องคาถาอาคมอยู่ยงคงกระพัน
อืม หมายถึง
สามารถหายตัวได้
หลวงพ่อเสือดำนี่นะ
หลวงพ่อเสือดำหายตัวได้
หลวงพ่อเสือดำเนี่ยก่อนหน้าที่ท่านจะมาบวชท่านพระครูครับ ประวัติเนี่ยมันเป็นตำนานเล่าขานกันมาเนี่ย
เราขังมาเป็นภาพยนตร์ด้วย
เป็นภาพยนตร์อย่างนี้
เป็นภาพยนตร์
ตอนนั้นเนี่ยที่ผมได้ยินมานะคือมีหลายเสือ มีเสืออะไรบ้างพระครู
เสือที่ดังแล้วก็เพิ่งจากไปเมื่อไม่กี่เดือนนี้ก็คือเสือมเหสวน
เสือมเหสวนเนี่ย ท่านจากไปท่านเป็นคนจังหวัดไหน
เป็นคนสุพรรณแต่ว่าไปตายที่อำเภอหันคาบ้านไผ่นกยุง
เสียชีวิตที่หันคา
หันคาบ้านไผ่นกยุง
<coughs> ชัยนาทนะ
ลูกเป็นอบตอยู่ไผ่นกยุง
อ๋อฮะฮะแล้วอีกเสืออะไรฮะเสืออะไรเสือใบ
อีกเสือ ใบสมบูรณ์เสือใบ
เสือใบนี่ก็เสียชีวิตไปแล้ว
เสียชีวิตไปแล้วที่จังหวัดสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีเหมือนกันนะฮะทีนี้เสือใบเสือมเหสวนแล้วก็เสือดำ ทั้งสามท่านเนี่ยเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันโดยแบบไหนฮะ
นิ สัยเดียวกันคล้ายกันทัศนะกัน
จริงๆแล้วเนี่ยคือแต่ละเสือเนี่ยอยู่คนละทิศคนละทาง
คบกันได้
แล้วก็เป็นผู้ที่มีคุณธรรม
มีคุณธรรม
มีความใจบุญเรียกว่าเห็นใจคนจน
ใช่ต้องหาอะไรสักอย่างไปช่วย
นะฮะ นิสัยจะเป็นอย่างนั้นกันแล้วก็ ทัศนะอุดมคติต่างๆเนี่ยใกล้เคียงและคล้ายกัน
คล้ายกัน
แล้วก็มาเจอกันเหรอฮะ
มาเจอกันที่ป่า
เจอกันที่ป่า
มาทำซุ้มโจรก็เจอกันโคจรมาเจอกันต่างคนต่างมาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายในป่า
อ๋อ ครับ เหรอฮะแล้ว
แถวแถวจังหวัดสุพรรณบุรีท่านไปทุกที่ซุ้มเสือ
แล้วทีนี้ยังไงครับ วิชาอาคมเนี่ยของแต่ละเสือเนี่ยผมขอใช้คำนี้นะคุณผู้ชมนะฮะจะเป็นเสือใบเสือมเหสวนหรือว่าเสือดำก่อนหน้าที่จะไปเป็นหลวงพ่อเสือดำผมขอใช้คำว่าเสือนำหน้าแล้วกัน
อ๋อท่านจะออกไป ท่านจะชอบแต่งในชุดคาวบอยดำสีม้า
โอ้ มันทั้งสามเสือนี่เหรอ
นะขี่ม้าเวลาท่านจะไป
ขี่ม้าเลยนะ โอ้แล้วใส่คาวบอย
แต่งชุดคาวบอยแล้วก็เอาใบปลิวไปติดตามบ้านบอกว่า7 วันเนี่ย
อ๋อครับก็ประกาศไป
ประกาศใครจะเอามอบของเพื่อจะไปช่วยเนี่ย
จะทำอะไรยังไง อื
นะ
ม
เอาไปช่วยคนจน
อ๋อครับนี่คือ
แบบเรียบร้อยแบบเรียบร้อยขอแบบเรียบร้อย
อันนี้คือเป็นลักษณะบุคลิกของสามเสือ
สามเสือ
เสือใบเสือมเหสวนและเสือดำ
เสือดำ
แต่ตอนนี้เสือใบคุณผู้ชมครับเสียชีวิตไปแล้วเสือมเหสวนก็เสียชีวิตไปแล้ว
เสียชีวิตไปแล้ว เสียชีวิตไปแล้วโรคชรา
เสือดำ
เสือดำยังอยู่
ยังอยู่เหรอฮะ
ยังอยู่ให้ยังอยู่
ยังอยู่ตอนนี้คือที่ทราบข่าวว่าเป็นหลวงพ่อเสือดำ
เป็นตอนนี้ เป็นเจ้าวาดวัดศรีนวล
เจ้าวาดวัดศรีนนท์หนองแขม
หนองแขม นะ
นะฮะแล้วที่บอกว่าอายุ
อายุประมาณ110 ปี
อุ้ยทำไมผมเห็นใน
ท่านกินกล้วยน้ำว้าท่านไม่ทานข้าว
อ๋อเหรอฮะ
ท่านไม่ฉันข้าวท่านฉันกล้วย
แต่ดูท่านแบบคล่องแคล่วว่องไว
โอ้ แข็งแรงมากเลยหลวงพ่อเสือดำนี่คุยกับท่านสัมผัสกับท่านแล้วแข็งแรงมาก
แข็งแรง นะฮะ เหรอฮะ
ท่านบอกว่าท่านชอบกล้วยน้ำว้า
ทีนี้ว่าตอนครั้งหนึ่งเนี่ยถามว่าเรื่องของความขลังเรื่องวิชาอาคมเนี่ย หลวงพ่อเสือดำไปเรียนรู้มาจากไหน
หลวงพ่อวัดปากคลองมะขามเฒ่า
เป็นวิชาเกี่ยวกับอะไรอยู่ยงคงกระพัน
หลวงพ่อสุข อยู่ยงคงกระพัน
แบบไหน
ซึ่งหลวงพ่อสุขเนี่ยเป็นอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรด้วย
ใช่ครับของเสด็จเตี่ยนะฮะครับแล้วทีนี้ว่าก็มาเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเสือดำด้วย
โอเค ใช่
เหรอฮะเป็นเรื่องของอะไรฮะวิชาอาคม
วิชาอาคม
และที่บอกว่าหายตัวได้เนี่ย เมื่อกี้ท่านพระครูบอกผมว่าหลวงพ่อเสือดำ
เวลาท่านจะหนีตำรวจเนี่ยท่านหายตัวแวบเลย
อ๋อสมัยตอนที่เป็นฆราวาส
พรางตัวได้ เหมือนฆราวาส
ตอนนั้นหายตัวเลยนะ
หายตัวแวบเลยตำรวจจับไม่ได้ครับ
หายตัวหรือว่าตำรวจหาไม่เจอ
หาไม่เจอหายตัวได้ท่านมีคาถาหายตัว
<laughs> อ๋อเหรอฮะ อันนั่นคือเรื่องของต้องยอมรับว่าคนสมัยโบราณกาลเนี่ยนะคนเก่าคนแก่เนี่ยเรื่องของวิชาอาคมเรื่องของอยู่ยงคงกระพันนะฮะแล้วทีนี้ว่า เรื่องแบบนี้เนี่ยท่านพระครูเคยเห็นกับตาเลยครับ
ก็เขาลือกันมานานแล้วเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยอยู่ยงคงกระพันเนี่ย
อืม
คนที่มีศีลธรรมจะรอด
ครับ
คนที่ไม่มีศีลธรรมเนี่ยยังแฝงยังไงก็ช่วยไม่ได้เพราะไม่มีศีลไม่มีคุณธรรมอย่างหลวงพ่อเสือดำเนี่ยท่านมีคุณธรรม
อืม เอาละ <coughs> นี่คุณธรรม ครับ
ของ
อืม
ชีวิตท่านปลอดภัยตลอด
อือฮึ ครับ
เวลาปะทะปืนนะเวลายิงกันเนี่ยท่านก็แคล้วคลาดปลอดภัยท่านมี ของดี
อื
อย่างเงี้ย
มก็ที่เป็นตะกรุดเนี่ยนะ
ที่เป็นตะกรุดของท่านเนี่ยอย่างดีเลยของท่านเลยที่อยู่สมัยท่าน
อืม นี่
เป็นเสือ
นี่คุณผู้ชมผมจะบอกให้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีแต่เรื่องของปลัดเสือนะแต่วันนี้ท่านพระครูโฆสิตานุรักษ์มาปั๊บเนี่ยก็เลยมาคุยเรื่องของตะกรุด
อย่างดีเลย ใช่
อันนี้คือตะกรุดใช่ไหมฮะ
หลวงพ่อเสือดำใช่พุทธาภิเษกที่วัดเทพนิมิตรจังหวัดฉะเชิงเทรา
อ๋อได้มีการพุทธาภิเษกที่วัดเทพนิมิตร
นะนั่งเดียวด้วยท่านบอกขอนั่งเดียว
ก็คือท่านพระครูได้นิมนต์
นิมนต์ท่านมา
หลวงพ่อเสือดำมาพุทธาภิเษกใช่ไหมฮะ
จัดเอง ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าวาดท่านอนุญาตให้ใช้พื้นที่ในโบสถ์
อ๋อที่ผ่านมา ก็เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
ท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธินายก
คือตะกรุดนี่รวมไปถึงปลัดเสือเนี่ยนะครับก็ได้ทำพิธีพุทธาภิเษกผ่านไปแล้วนะครับ
นะ
แล้วนั่งแบบบริกรรมคาถาอะไรต่างๆเดี่ยวเลยเหรอ
ท่านก็สวดด้วยท่านก็สวดด้วยมีเสียงด้วยในเทปจะมีเสียงด้วยท่านก็พูดแล้วท่านก็นั่ง
อืม อือฮึ
นะ
ครับวันนั้นคือ <coughs> ผู้คนก็ไป
โอ้โหคน
มืดฟ้ามัวดิน ทีนี้มาคุยเรื่องกรณีเรื่องของว่า <coughs> การที่หลวงพ่อเสือดำท่าน ได้ผ่านโชคโชนเรื่องของคงกระพันชาตรีแล้วทีนี้เรื่องของที่ได้รับมาเนี่ยหลวงพ่อเสือดำได้ปลุกเสกอะไรไว้บ้างครับ เรื่องของนะ
มีสองอย่างนี้ที่ในโบสถ์
ฮะ
นะ
ครับสองอย่าง
นะ
ก็คือตะกรุดอันนี้เรียกเต็มๆว่าอะไรครับ
ตะกรุดโทน
ตะกรุดโทน
นะตะกรุดโทน
ตะกรุดโทนนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจตะกรุดโทนนะฮะ
นะ
อันนี้เป็นความเชื่อมั่นความมั่นใจนะฮะมันทำให้เรามีพลังมีแรงขับแล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นสิริมงคลต่อตัวเองแล้วก็มีอยู่รอบตัวเนี่ยมันเป็นพลังนะครับแล้วก็เรื่องค้าขายก็เหมือนกันทำไม
อืม อืม พ่อค้าแม่ขายดีจังเลยเนี่ย
ต้องเกี่ยวข้อง นะฮะ
วันๆได้กำไรเยอะเลยถ้ามีวางไว้ที่กระเป๋าตังค์อะ
อืม
ที่ในตู้อะในตู้ก๋วยเตี๋ยวอะที่วางที่ตังค์อะไว้สำหรับทอนตังค์อะ
ครับ อ๋อ อ๋อ
วางไว้ที่รวมใส่ต่อตังค์อะ
ครับ ครับที่อ๋อนี่คือ
เป๋าตังค์ที่อยู่ในตู้อะเวลาทอนตังค์อะวางไว้
ครับ อืม ครับ คือที่ผม ต้องยอมรับ <coughs> บอกว่าท่านพระครูโฆสิตานุรักษ์ท่านบอกเนี่ยนะฮะก็อยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่า ถ้าเกิดทำมาค้าขายเนี่ยไปวางที่ตู้
อ่า
นะวางอยู่ข้างบนเหมือนกับ เรียกทรัพย์
เรียกทรัพย์
ใช่ไหมฮะ ผมก็ต้องบอกว่ายอมรับนะ ท่านพระครูรู้ไหมว่า น้องๆ call center ที่นี่
อ๋อ
ตอนที่พระครูเอาปลัดเสือมาให้ผม
อ๋อ
นะฮะแล้วก็มาให้กับพนักงานไทยสเตชั่น
อืม
น้องๆเขามาวางนะ โทรศัพท์ลูกค้าโทรคุยแบบ
โอ้
เขาบอกว่าเขาบูชาปลัดเสือทุกวันเลย
โอ้
อันนี้เรื่องจริงนะฮะเรื่องจริง เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยว
เรื่องจริงนะไม่ใช่นาม้านะเรื่องจริงไม่ใช่นาม้า
ไม่มีเดี๋ยวผมว่างให้ทีมงานไป
ไม่ได้ปรุงแต่งเรื่องจริง
vox pop ไปเจาะคำพูดของ
คนที่เขาบูชาไป
นั่นน่ะเขาบูชาไว้เนี่ยชื่อน้องพักเนี่ยนะฮะกับน้องก้อยนะฮะก็เลยเป็นที่มาของปลัดเสือ
อืม อืม อืม
นะครับเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องรายละเอียดต่อนะคุณผู้ชมตอนนี้นะฮะอย่างที่บอกว่าขึ้นอยู่หน้าจอถ้าเกิดว่าใครที่
โทรมาได้เลย
สนใจก็โทรมาแต่ทีนี้ว่าเดี๋ยวพักนะครับไปชม
ที่คอลเซ็นเตอร์
เรื่องของปลัดเสือรายละเอียดสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะฮะเรื่องของต่างๆของหลวงพ่อเสือดำนะครับเดี๋ยวสักครู่กลับมาครับ